กรารนมัสการค่ะปู่ค่ะ
อ้าวก็ เจริญพรเลยนอโจ เอฟ ซี ทุกกลุ่มทุกคณะที่ติดตามโจอยู่ วันนี้ปู่ก็จะมากลับมาคืนสังเวียนนะ
จ้ะ
หลังที่จะหลุดไปหกงวดนะวันนี้จะมาตั้งเริ่มต้นใหม่ นะ เริ่มต้นเลขคำนวณใหม่อีกครั้งเนาะ
แนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงเนาะค่ะปู่
ก็จะ ใช่ข้ามโขงไปพาสาวลาวไปประกวด
อืม
วันนี้
ประกวด
อาจจะได้ที่หนึ่ง อาจจะได้ที่หนึ่งไปเที่ยวลาวบ้างวันนี้นะ
ที่หนึ่งที่สองก็ได้ค่ะปู่
ถ้าใคร
ที่สอง
เอ่อถ้าใครชอบ
ตัวรองก็ได้ล่างก็ได้ค่ะ
ถ้าใคร ใครชอบก็ติดตามไปไม่ชอบก็ไม่ว่ากันดูเป็นบันเทิงไปนะติดตามโจไป น้องจะได้ไม่เหงานะ
จ้ะ
กดไลค์กดแชร์ให้กันเป็นกำลังใจกันตอนนี้ยังไม่บอกบุญนะให้เข้าดีๆก่อนจะบอกบุญมาซื้อเตาเผาเมนนะ
เนี่ย จ้ะ
เย็นๆจะได้ซื้อนะ
อันนั้น ไอ้อันนั้นเสร็จไปแล้วเหรอครับปู่ไอ้แท่งน้ำ
แทงน้ำแทงน้ำใช้ได้แล้วแทงน้ำใช้ได้แล้ว
โอ้เปิดใช้แล้วเรียบร้อย
จะ เปิดใช้ เปิดใช้แล้วแต่ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้รอฉลองก่อนรอให้ปู่ไปฉลองก่อน
อ๋อทำเรียบร้อยจ้ะ
แต่ก็บอกอนุอนุญาตให้ใช้ไปเลยนะเดี๋ยวฉลองเรื่องทีหลังใช้ได้แล้วใช้เลย
จ้ะ
มันต่อเข้าประปาหมู่บ้านด้วยเพื่อหมู่บ้านแห้งให้ใช้ของเราได้เลย
โอ้เข้าหมู่บ้านได้อีก
เออใช่เพราะมันได้ทำประโยชน์ได้ได้สองทางเลยไงที่ทำเนี่ยนะถ้าหมู่หมู่บ้านน้ำก็พอจะแห้งก็เราก็ช่วยได้เพราะของเราก็
อืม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  จ้ะ
หมื่นหมื่นลิตรเหมือนกันนะเราใช้เสมอของเราไม่แห้ง
จ้ะ
สามวันสามคืนสูบไม่มีการแห้งนะ
อืม ปาดปาด
คราวนี้ก็ช่วยหมู่บ้านได้ก็เราก็ ค่าน้ำค่าไฟก็ขอจากหมู่บ้านนะถ้ามันเยอะถ้ามันใช้ของเรา
มันลึกกี่เมตรนะคะปู่ความลึกอ่ะ
ลึกลงไป แปดวา
อ๋อแต่น้ำเยอะ
น้ำท่วมไม่แห้งนะ
จ้ะ ที่นี่ก็
น้ำไม่แห้งเลย
ที่นี่ก็
ดึงดึงน้ำดึงน้ำคุณทิ้งวันก็คืนไม่แห้งเลย
อืม ก็ประโยชน์สองต่อเนาะหนึ่งทางวัดด้วย
ใช่
หมู่บ้านแห้งก็สามารถส่งไปเข้าหมู่บ้านได้อีก
ใช่
จ้ะ
รอวาล์วคู่หมู่บ้านเลยถ้าหมู่บ้านแห้งเราก็เปิดวาล์วของเราไปได้
จ้ะ
บ้านมันเคยแห้งเราก็สามารถช่วยได้ก็บอกต่อเข้าเลยขอขออนุญาตผมไม่ต้องมาขออนุญาตพระอาจารย์ขออนุญาตทางวัดเลยครับขอคณะกรรมการแต่มันไม่แห้งอยู่แล้วของเราไม่แห้งอยู่แล้วได้ใช้ประโยชน์สองต่อ แล้วก็คิดกันเอาเองว่าน้ำเข้าไปแล้วก็จะช่วยยังไงกันก็ว่าไปนะ
ค่ะปู่ ค่ะ
เราก็หวังอยู่แล้วว่ามันจะได้เข้าหมู่บ้านด้วยเพราะหมู่บ้านมันแห้งถึงถึงสร้างแทงขนาดใหญ่นี่ไง มันจะ
อ๋อ
ได้ใช้ประโยชน์ได้สองต่อเลยสองทาง
ค่ะปู่
หน้าแล้งมันแห้งของเราไม่แห้งไม่ต้องไปขออบตเลยคราวนี้สบายบือ
<laughs> สบายเบือ
ไม่ต้อง
อัพ
ไม่ต้องไปมัวมัน
<laughs> เอาปู่ลาววันนี้วิ่งรูดตัวไหนครับปู่
ต้อง เราวันนี้วิ่งลูดไปที่ เลขเด่นเดี๋ยวเลขวิ่งเลขแล่นเนี่ยนะเอา ไปที่แปด กับห้านะ
แปดกับห้าจ้ะ
แปดกับห้า
สามตัว
คู่สามตัวให้สองคู่นะ จับคู่สามตัวก็มีห้า เก้าห้า
ห้าเก้าห้าค่ะ
เจ็ด เก้าห้า
เจ็ดเก้าห้าค่ะ
ตัดเล่นไปสองตัว ไปกลับบนล่างเก้าห้า
เก้าห้าจ้ะ
หกห้า
หกห้าจ้ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดจ้ะ
สามห้า
สามห้าจ้ะ
มีแค่นี้นะถ้าจะเอาถ้าจะเอาสี่ตัวก็ใส่ได้นะใส่ ใส่แปด ห้าเก้าห้าไปอืม
แปดห้าเก้าห้านะคะปู่
อืมใช่สี่ตัวพูดผิดอืม
แปดห้าเก้าห้า
แต่เน้นก็น่าจะเน้นเจ็ดแปดกับ เก้าห้าเนี่ยนะสามตัวก็ห้าเก้าห้าเนี่ย
จ้ะ
แต่ก็ซื้อมาทุกตัวแล้วนะอืม วันนี้ไม่ไม่แยกล่างบนให้เล่นไปข้างล่างข้างบนเพราะมันนิดเดียวเองนะไม่กี่บาท
วิ่งรูดแปดกับห้าเน้นตัวไหนครับปู่ตัวเน้น
แต่เน้นทั้งแปดทั้งห้าแล้วพอแปดถ้ามามันน่าจะมาล่างเป็นหลักหลักร้อยหลักพัน
จ้ะ
ห้าเนี่ยมันเป็นหลักสิบหลักหน่วย น่าจะมาบน
ห้าเก้าห้าเจ็ดเก้าห้าเน้นชุดไหนครับปู่
เห็นสาวเนี่ยเบอร์หามห้านี่แหละห้าเก้าห้านี่เลยนะ
เน้นที่ห้าเก้าห้าเนาะค่ะ
เจ็ดเจ็ดนี่กันไว้เฉยๆ
แล้วก็
เพื่อเจ็ดจะติดมาอีกตัว
สองตัวเน้นที่ตัวไหนครับปู่
แปด เจ็ดนี่เลยนะแปดเจ็ดเนี่ยแปดเจ็ดแต่ที่เขียนว่าเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดแปด
<laughs> เออแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละนะ
เน้นเจ็ดแปดตัวเดียวเหรอครับปู่
แล้วก็ เออเจ็ดแปดเก้าห้านี่นะ
เน้นเจ็ดแปดกับเก้าห้านะคะ เก้าห้าไม่มานานแล้วเนาะ
ครับปู่จะ ไม่ไม่ไม่แยกไม่แยกใครให้ไปซื้อล่างบนนั่นแหละไม่เท่าไหร่
จ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพื่อนบ้านข้ามโค้งแล้วค่ะ ข้ามโค้งไปลาวเย็นนี้
จ้ะ
ฝาก เอฟ ซี แฟนช่องหลังจากหยุดมาห้าหกงวดค่ะปู่
จ้ะหยุดมาเราหวยไทยด้วยหวยไทยก็ดังระเบิดเถิดเทิง
หยุด <laughs> ไม่มาแล้วไอ้ช่องจะบกวันนี้ก็พีจะพีจะบกก็เลขดังไปมั้งค่ะปู่เนาะแต่มามาสามตัวหน้าเนาะ
ดังชนกันหมดเลยชนปู่จุดธูปเข้าเลยนะปู่จุดธูปได้สามเจ็ดสามเลย
มันนะ สามโอ้
แต่ก็
จริงด้วย ออกสามเจ็ดล่าง
อืม เออใช่
ที่ปู่ส่งมาให้ตรงเลขกล้วยอ่ะ
เออใช่
ปู่จุดได้สามเจ็ดสามแล้วก็อีกอันหนึ่งมันแปดแปดเก้าบ่หรืออะไรเนี่ย
ก็เป็นแปด แปดแปดหก
แปดแปดหกโอ้ เข้าเลขทูบนะกับปู่เนาะสามเจ็ดเนาะ
เข้าเลขสามเจ็ดเข้าเลขทูป
ที่ส่งมาให้ตอน ใช่ได้เอา
ส่งให้ทุกคนนะบางคนก็ถูกบางคนบางคนก็ซื้อแต่ทั้งบนอีก
ได้ได้อ่า โจพารวยได้ อ่าคลิปสุดท้ายเนาะ คลิปรวมอ่ะ
เออใช่ตัว
ได้สรุปได้เอาให้ดูอยู่ได้เอาให้
ส่งให้ทุกคน อืม
เอฟ ซี ดูอยู่เนาะเลขกล้วยที่จุดธูปเนี่ยค่ะ
มันมันมันเยอะแต่มันก็ไม่มีใครสนใจแล้วเพราะเลขจะบกมันสองงวดมันมาตรงทั้งคู่เลยไม่มีใครสนใจแล้วนะ
จ้ะ
เราก็เขาขอมาบอกก็ขอโค้งสุดท้ายเราก็เลยจุดธูปเลย
ปู่อ่าขออนุญาตทวนตัวเลขก่อนนะคะ ปู่พิษณุโลกลาวสิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดวันจันทร์เนาะค่ะ
ได้
วิ่งรูดแปดกับห้าเน้นทั้งคู่เลยเนาะค่ะสามตัวให้ห้าเก้าห้า
อืม
เจ็ดเก้าห้าเน้นที่ห้าเก้าห้าสองตัวมีเก้าห้า หกห้า เจ็ดแปดสามห้าเน้นเก้าห้ากับเจ็ดแปดเนาะค่ะส่วนเลขสี่ตัวมีแปดห้าเก้าห้าเนาะค่ะ
อ่า จ้า
เลขเลขสี่ตัวมีเก้าห้าไอ้แปดห้าเก้าห้าพูดผิดขออภัยค่ะ
จ้า เป็นห้ากอง ใช่อืม
ขอให้ปังนะวันนี้ให้แตกสามตัวเลยนะคะปู่ แก้มือรัฐบาลไทยหน่อยขอแก้มือหน่อยเนาะ
ใช่ใครก็ แก้มือแก้มือใช่ใครรักใครชอบหรือว่าติดตามกันไปนะเพื่อจะมาเลขมันก็ ว่าสวยไม่สวยก็มันเป็นเลขคำนวณนะเลขคำนวณไม่ใช่เลขเหมือนเลขธูปอะไร
จ้ะ
เลขคำนวณส่วนมากปู่ก็จะปล่อยเลขคำนวณเนี่ยนะปล่อยเลขคำนวณ
จ้ะ อกหักไทยมาลาวนะมาเย็นนี้แก้มือเนาะค่ะ
ใช่ครับ อย่าง
ขอให้เข้าให้โดนเฮง
ครับ ตู้เย็นนี้ขอให้เข้าถ้าถ้าเข้าวันจันทร์นะเข้าทั้งอาทิตย์
<laughs> ค่ะ
เออ วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ขอ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยนะที่ดูโจก็ติดตามกันไป เนาะกดไลค์กดแชร์เป็นเพื่อนกันไปเนาะไปทางไหนก็ติดตามกันไปก็ขอทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยบอกช้ำมาจากหวยไทย ก็ขอให้ฟื้นหวยลาววันนี้เนาะขอโชคดีมีใจทุกคนเลยอายุอนุสุขังพลังเลยสาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะที่เมตตาแบ่งปันแนวทางเพื่อนบ้านฝาก เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยกราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
สาธุเลยจ้ะสาธุเลย
จ้ะ ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะของปู่พิษณุโลกหลังจากหยุดไปช่วงหนึ่งเนาะค่ะปู่ว่าเลขมันเงียบก็เลยให้หยุดไปแล้วก็ไปตามแนวทางรัฐบาลไทย ก็ปรากฏว่าเข้าที่เลขกล้วยเลขทูบนะคะเข้าสามเจ็ดเลขทูบแต่ว่า ตอนสรุปโค้งสุดท้ายแอดได้เอาให้ เอฟ ซี ดูอยู่เนาะ แนวทาง ไทย ผ่านไปวันนี้ตามลาวต่อเนาะค่ะก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดเนาะขอให้แตกสามตัวสองตัวขอให้ร่ำให้รวยขอให้โชคดีเด้อมื้อแลงรอบสองทุ่มครึ่งสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มีรางวัลที่หนึ่ง ถึงรางวัลที่ห้าเนาะค่ะเลขหน้าสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวท้าย ขอให้รวยขอให้รวยทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ